คุณกำลังฟัง beartai Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ beartai นี่ทราบกันดีนะเราเป็นสื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจฉะนั้นเราไม่ได้นำเสนอข่าวสารบ้านเมืองมากนักแต่ถ้าด้วยเรื่องจำเป็นจริงๆนั่นจะต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจนะครับวันนี้ผมเข้าใจดีว่าทุกคนกำลังรู้สึกเหมือนกันก็คือโกรธ ผิดหวัง อะไรกันวะนะครับหรืออะไรต่างๆที่เกิดความรู้สึกเดือดดาลกันมาผ่านโลกโซเชียลเรื่องของทหารอียิปต์แล้วก็คณะทูตซูดาน คณะทูตซูดานนี่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเรานี้เองแล้วก็ฝั่งของทหารอียิปต์ก็เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ระยองตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองโดนย้ายนะครับไปสู่จังหวัดนครปฐมแล้วตามข่าวแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องโทษอะไรกันและวันนี้ เราจะใช้สื่อของเราในพื้นที่ที่ชวนกันพูดคุย ไม่ใช่รายการข่าว เป็นการชวนกันคุยวันนี้ผมจะจับพล็อตแผนที่นะครับที่เราจับพิกัดได้ว่าคณะทูตซูดานไปไหนบ้าง จากข้อมูลที่ได้รับกับหู กับการเห็น จากการ confirm สบคนะครับต้องใช้คำว่าโดยรัฐเนี่ยก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วว่ามีที่ไหนเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่า ไปไหนกันบ้างเราจะได้ ระแวดระวังภัยกันได้คุณผู้ชมครับฝั่งของโรงพยาบาลเองเนี่ยที่ผมทราบโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แห่งนี้เนี่ยเขามีห้อง เขามีห้องที่เรียกว่า negative pressure นะครับหรือห้องแรงดันลบซึ่งสามารถจะป้องกันเชื้อไม่ให้ออกมาจากห้องนี้ได้มันเป็นเป็นผ่านประตูหลายๆชั้นเหมือนที่คุณเคยเห็นจากหนังอะ โรงพยาบาลนี้ผมใช้บริการอยู่และผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีห้องอะไรแบบนี้อยู่จริงๆนะครับข้อมูลชุดที่อยากจะให้ดูก่อนก็คือจากหน้า Facebook ผมเองผมก็ โพสต์สิ่งนี้ไปนะครับแล้วก็มีคนมาร่วมตอบกันอยู่พอสมควรนี่ฮะ ถ้าเหตุทหารอียิปต์และคณะทูตซูดานจะทำให้พวกเราต้องล็อกดาวน์อยู่แต่บ้านกันอีกรอบคุณคุณคิดเห็นเป็นอย่างไรครับเอาจริงๆนะเพราะผมก็อยากฟังความรู้สึกคุณคุณผมร่วมความรู้สึกนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าท่านที่ได้เข้ามาร่วม engage ตัวโพสต์นี้แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดความเห็น เอาจริงๆก็เป็นความเห็นที่ทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกันอะคือโกรธนะเกิดความรู้สึกอะไรต่างๆวันนี้คุณชิสานะผมอยากอ่านความเห็นนี้เป็นความเห็นที่ค่อนข้างน่าสนใจมา นี่ฮะคุณชิสาเขาเขียนแบบนี้เขาบอกว่าแอปไทยชนะเนี่ยถ้าทำดีๆเราชนะได้นะแต่พอเริ่มหยวนคนที่เริ่มไม่ใส่ใจอีกอย่างข้อมูลในแอปหรือการติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงกับสบคกลับพบว่าแอปทำมาเพื่อให้คนอุ่นใจ เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการ พี อาร์ แต่ไม่ได้เอาข้อมูลมาใช้จริงวันก่อนจะไปร้านคูบัวก่อนไปเช็คในแอปไทยชนะก่อนนะก็คือก่อนไปเนี่ยเช็คในแอป ก็พบว่าความหนาแน่นเป็นศูนย์แต่พอไปถึงที่จอดรถยังไม่มีล้นออกมาส่วนใหญ่เป็นครอบครัวด้วยแต่พอโทรไปถาม call center ของสบคนะบอกข้อมูลไม่เรียลไทม์และไม่ใช่ทุกที่ที่ถูกบังคับเอ้า แล้วจะมีแอปไทยชนะไปเพื่ออะไร ส่วนประเด็นเรื่อง วี ไอ พี ก็คงต้องแก้ที่ต้นทางของการคัดกรองการอนุญาตให้เข้ามาลงในสถานที่ที่รู้อยู่แล้วว่าการคัดกรองไม่เข้มงวดเชื่อเหลือเกินว่าเป็นเพราะรัฐคิดว่าจัดการได้นี่แหละรู้แหละว่าที่ผ่านมาเราจัดการได้ควบคุมดีแต่ครั้งนี้รัฐหรือสบคก็ยอมรับเถอะว่าพลาดแล้วมาช่วยหาทางแก้ไขใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แท้จริงจะได้ช่วยคลายความระแวงเศรษฐกิจฟื้นตัวประชาชนใช้ชีวิตตามปกติเพราะเราต่างรู้ว่าช่วงโควิดนั้นมันสาหัสแค่ไหนนี่คือความเห็นนะวันนี้ผมพลอตแผนที่ไว้พอสมควรมีแผนที่ที่จะให้เห็นนะครับภาพการเดินทางนะครับทั้งในกรุงเทพของคณะทูตซูดานที่เอาหนูน้อยวัยเก้าขวบนะครับเป็นเด็กหญิงมาพัก พักอยู่ที่คอนโดมิเนียมที่ชื่อว่าคอนโด วัน เอ็กซ์ ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลที่ตอนแรกข่าวออกว่าเป็นบำรุงราษฎร์แต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับ ก็เป็นการแถลงแย้งทันทีที่สบค กล่าวถึงเอาเป็นว่าทางบำรุงราษฎร์บอกไม่ใช่แล้วก็ล่าสุดเราทราบแล้วก็คือโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ออกมารับอย่างเรียกว่ากล้าหาญมากๆแต่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามีรายงานที่มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับเอาไปดูที่เคสทหารอียิปต์ก่อน มีคลิปภาพนะครับที่มีการกระจายกันทาง ทวิตเตอร์ แล้วก็ยังไม่ได้ออกสื่อเยอะเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสบค แถลงไว้แบบนี้ครับ ทหารอียิปต์ไปที่ไหนกันบ้างแน่ๆก็ต้องเริ่มจากสนามบินอู่ตะเภานะครับสนามบินอู่ตะเภาก็คือสนามบินที่ทาง นักบินขับมาเองนะครับสนามบินอู่ตะเภาอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองก็ไปที่โรงแรม ดีวารีนะครับดีวารี นะครับ แล้วก็มาดูที่กรุงเทพแล้วกันนะครับกรุงเทพเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่พวกเราเองก็ต้องใช้คำว่าเรากังวลอยู่พอสมควรเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับอ่ะเราเริ่มกันที่สุวรรณภูมิกันก่อนครับอ่ะไป นี่ฮะ กรณีเด็กหญิงชาวซูดานนะครับอายุเก้าขวบเป็นผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ตรวจสอบโรคทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรคกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคได้รับแจ้งจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง ว่าพบผู้ป่วยยืนยันผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นลูกสาวของอุปทูตซูดานประจำประเทศไทย ทีมเฉพาะกิจเนี่ยลงพื้นที่สอบสวนโรคเพิ่มเติมที่บ้านพักสถานทูตซูดานและคอนโดมิเนียม วัน เอ็กซ์ เพื่อติดตามประวัติเสี่ยงผู้สัมผัสเพื่อให้คำแนะนำในการควบคุมโรคสอบสวนพบว่าอยู่กันในลักษณะครอบครัวใหญ่คือมีปู่ย่ามารดาและน้องสาวสามคนในบ้านพักชั้นเดียวสามห้องนอน มารดาจะเป็นผู้ขับรถออกไปซื้ออาหารมารับประทานไม่มีคนมาเยี่ยมที่บ้านเด็กหญิงเก้าขวบไม่ได้ออกนอกบ้านตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมขณะที่อยู่บ้านไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย มีการรับประทานอาหารใช้จานชามร่วมกัน ทานอาหารด้วยมือและไม่มีผู้ใดในบ้านป่วยเจ็ดกคตามข้อมูลตามอ่านนะครับมารดาพาลูกสาวสี่คนไปตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัสด้วยวิธี เอาเป็นว่าป้ายคอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และปฏิเสธการสัมผัสคนไข้อื่นในโรงพยาบาลและตรวจไม่พบเชื้อนะครับ เก้ากคปู่ขับรถมาส่งขึ้นเครื่องบินเดินทางด้วยการการบินอียิปต์แอร์ รหัส Flight Number เอ็ม แซด สามสองเจ็ดเจ็ด มีคนไทยเดินทางในลำเดียวกันสองร้อยสี่สิบห้าคน มีคนไทยเดินทางมาในลำเดียวกันแต่ไม่น่าจะเป็นคนไทยทั้งหมดนะเอาจริงสองร้อยสี่สิบห้าคน ที่เด็กนั่งคือ ยี่สิบสอง เอช เก้าอี้นะครับแล้วก็จอดเติมน้ำมันที่ไคโรอียิปต์โดยไม่มีผู้ออกจากเครื่องบิน อันนี้คือเหตุการณ์จาก จากซูดานนะครับแล้วก็มาจอดที่ไคโรนะครับอันนี้นอกประเทศเราเนาะเอาเป็นว่าสิบกรกฎาคมนะครับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในเวลาตีห้าสี่สิบ ผ่านการตรวจคัดกรองตามมาตรฐานกรมควบคุมโรคส่งตรวจแล้วก็มีการทำ throat swab เนี่ยนะฮะที่สนามบินโดยอุปทูตซูดานซึ่งเป็นบิดาพร้อมคนขับรถหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่หนึ่งคนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเดินทางไปพักคอนโดมิเนียม วัน เอ็กซ์ ไม่ได้จอดแวะพักที่ใด ความหมายคืออย่างนี้ครับจากสุวรรณภูมิ ในเวลาตีห้าสี่สิบ นะก็คือเจอแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยเอกสิทธิ์ทางการทูตนะก็ไว้ใจกันเอาไว้ง่ายนะครับก็ไปต่อกันที่ ไปต่อกันที่คอนโดมิเนียมนี่ฮะเอาเป็นว่าคอนโดมิเนียมนี้รับผิดชอบดีมากนะครับสำนักงานนิติบุคคลเขาก็ออกจดหมาย ออกมาการันตียืนยันว่า มาจริงๆเนื่องจากว่าคอนโดนี้ในช่วงแรก ในระยะแรกเนี่ยตอนที่กำลังระบาดกันเนี่ยก็มีผู้ป่วยติดเชื้อโครัส โควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสเนี่ยอยู่ในอาคารมาแล้วก็มีประสบการณ์อันเป็นอย่างดี ก็ทำการจัดการนะครับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ครับ กลับมาที่เรื่องราวใน Thailand Fact Today เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับถึงคอนโดที่พักเด็กหญิงเก้าขวบใส่หน้ากากอนามัยส่วนน้องสาวคนเล็กและมารดาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ขึ้นลิฟต์หมายเลขสามจากทั้งหมดสี่ตัวไม่ได้พูดคุยหรือใช้ลิฟต์ร่วมกับผู้ใด และในวันเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งผลตรวจว่าเด็กหญิงเก้าขวบผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด สิบเก้า และติดต่อโรงพยาบาลที่จะรับรักษาตัวไว้ล่วงหน้า สิบเอ็ด สามสิบแปด มีรถของสถานทูตพร้อมคนขับที่สวมใส่หน้ากากมารับไปโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ ระหว่างการรักษาพบมีอาการปอดอักเสบโรงพยาบาลนี้มีห้องเขาเรียกว่าเป็น negative pressure นะครับ อันนี้ผมไปโรงพยาบาลนี้บ่อยเหมือนกันตรวจสุขภาพส่วนตัวอยู่ที่นั่นแล้วก็ โรงพยาบาลแถลงแล้วนะแต่ว่ารายละเอียดจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลเดี๋ยวไปฟังท่านอีกที แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรงพยาบาลได้ตรวจเป็น second opinion นะครับเพราะว่าครั้งแรกถ้าถ้าดูตามรายละเอียดในนี้ มีการตรวจมาก่อนออกจากไคโรออกจากที่ซูดานนะครับ มีการตรวจมาก่อนแล้วที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศซูดานก็คือเจ็ดกรกฎาคม ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการมาที่เมืองไทยก็คือมาเพื่อ second opinion นี่แหละมาขอยืนยันผลอีกทีว่าใช่ไหม แล้วก็มีการตรวจกันที่โรงพยาบาลนี้นะครับ โดยยังไงครับ โรงพยาบาลแนะนำให้ย้ายไปรักษายังสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ก็แปลว่ามีการอยู่โรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับเพราะว่านี้เป็นเหตุการณ์วันที่สิบฉะนั้นวันที่สิบสองออกจากโรงพยาบาลนี้ วันที่สิบสองกรกฎาคมในเวลาตีสี่ผู้สัมผัส ในครอบครัวทั้งหมดย้ายไปอยู่บ้านพักสถานทูตซูดานซอยสวนพลู โดยบิดาอาศัยร่วมกับภรรยาและลูกอีกสามคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในข่าวแจ้งว่ามานอนอยู่ที่ สถานทูตที่ซอยสวนพลูนะครับน่าจะเป็นบ้านพักนะครับน่าจะเป็นบ้านพักเพราะว่าอันนี้อาจจะคนละที่กับสำนักงานของสถานทูตก็ได้นะครับฉะนั้นทั้งหมดก็จะอยู่ในซอยสวนพลูนี้ณเวลานี้ยังอยู่นะครับสำหรับครอบครัวของทูตซูดานอุปทูตซูดานนั้นต้องต้องพูดแบบนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างที่อยู่คอนโด วัน เอ็กซ์ ซึ่งตอนนี้ย้ายออกแล้วนะครับก็คือตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบสองเนี่ย ครอบครัวยืนยันว่าอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปใช้บริการสระว่ายน้ำหรือฟิตเนส โดยมีบิดาซื้ออาหารมาให้หนึ่งครั้งและลงมาเปลี่ยนรีโมทแอร์ให้อีกหนึ่งครั้งโอ้โหละเอียดมาก และพักอยู่ชั้นสิบเก้าของคอนโด ซึ่งทั้งหมดคอนโดนี้มีสามร้อยยี่สิบเก้าห้องนะครับแล้วก็มีผู้อาศัยจริงอยู่สองร้อยห้องเป็นชาวต่างชาติประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคอนโดแห่งนี้เคยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วสองคนในช่วงเดือนมีนามีการประกาศมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จำกัดคนขึ้นลิฟต์ทำความสะอาดลิฟต์ทุกตัวด้วยแอลกอฮอล์ถูพื้นทุกวันด้วยน้ำยาฟอกขาวแล้วก็ลูกบ้านประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่หน้ากากเมื่ออยู่ในลิฟต์ซึ่งส่วนนี้ตรวจสอบมาจากกล้องวงจรปิดนะครับฉะนั้นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากกรณีนี้จะมีเจ็ดราย หนึ่ง คนในครอบครัวห้าราย สอง คนขับรถหนึ่งราย สาม เจ้าหน้าที่สถานทูตหนึ่งรายรวมแล้วเจ็ดรายแต่ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำจะมีสิบห้ารายก็คือผู้ใช้ลิฟต์ต่อจากครอบครัวนี้ ที่มีการเปิดไทม์ไลน์กันไปขอบคุณข้อมูลจาก Thailand Fact Today ด้วย นะครับผมก็รู้สึกเหมือนคุณผู้ชมแหละ สับสน รู้สึก เศร้า รู้สึกท้อแท้เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับกำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับแม้ว่า beartai จะเคยออกมาแสดงความเห็นว่าเราก็ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มากนักในเชิงของรายได้ในเชิงของเศรษฐกิจแต่เราก็เป็นห่วงทุกคนจริงๆเราอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่กำลังฟื้น เศรษฐกิจระยองตอนนี้กำลังจะฟื้นนะครับเอาเป็นว่าโรงแรมโดนเท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะหลายคนก็การ์ดตกจริงๆนั่นแหละ จะว่าการ์ดตกมากสุดก็ต้องตั้งคำถามไปที่ผู้อยากให้เราตั้งการ์ดนั่นแหละ ว่าทำไมถึงปล่อยขนาดนี้นะครับจะด้วยอะไรก็แล้วแต่สนามบินอู่ตะเภาในจังหวัดระยองนะครับ อู่ตะเภาเอาจริงๆสนามบินนี้นะครับผมเพิ่งผ่านมาเลยเมื่อสักเดือนที่แล้ว นะฮะไปขี่ม้า เอาเป็นว่าพอผ่านมาอู่ตะเภามานั่งกินข้าวอยู่แถวนี้ก็ค้นพบว่านี่คือเขตท้องที่ทหารนั่นแหละ ฉะนั้นเอาจริงๆก็ปฏิเสธการรับผิดชอบได้ยาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้มาด้วยภารกิจทหารนะครับอันนี้ก็ยืนยันผ่านโฆษกของกองทัพแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางคณะของผู้เดินทางกับทหารอียิปต์ท่านนี้นะฮะสามสิบกว่าท่านเนี่ย ก็มีการ ไปพักที่โรงแรมที่ชื่อว่าดีวารีดีว่าเซ็นทรัลแล้วก็ไปห้างข้างๆก็คือห้างแหลมทองอันนี้ไปจริงนะครับห้างแหลมทองก็จะมีอีกห้างหนึ่งคือห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยองทีนี้มันมีข้อถกเถียงนิดนึงในเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการจะจับผิดอะไรแต่ว่าดูประกาศแรกก่อนของห้างเซ็นทรัลพลาซ่า สิบสามกรกฎาคมเซ็นทรัลพลาซ่าระยองบอกขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าการตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับทางศูนย์การค้ายืนยันว่าไม่มีผู้ติดเชื้อมาใช้บริการที่ศูนย์การค้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็บอกมาตรการให้สบายใจห้าอย่าง การ์ดไม่ตกอย่างต่อเนื่องต่อไปทีนี้ปรากฏว่านี่ สบค ประกาศบอกว่าไปนะครับก็คือมีคนมายืนยันว่านี่แหละฮะ มีนั่งแท็กซี่ไปเซ็นทรัลระยองเวลานี้นะครับสี่คนไม่รวมผู้ติดเชื้อนะประมาณนี้นะครับทีนี้เซ็นทรัลก็ทำแถลงอัปเดตออกมานะครับว่าทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อไม่ได้มาใช้บริการภายในศูนย์การค้าแต่ มีผู้ ทหารอีกกลุ่มที่ไม่ได้ติดเชื้อก็บอกมีผลตรวจยืนยันเป็นลบมาใช้บริการนะครับก็เป็นข้อมูลที่นำเสนอ อัปเดตให้ทราบนะครับแถลงมาแบบนี้นะครับ เรื่องนี้นี่ จะว่ากันตรงๆนะคุณผู้ชม มันก็ต้องว่ากันด้วยแฟกต์เท่านั้นแหละ แล้วก็หน่วยงานองค์กรไหนที่เกี่ยวข้องหรือมีคนเข้ามาด้วยเนี่ยก็คงจะต้องรายงานทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้ บำรุงราษฎร์ไม่เกี่ยวโรงพยาบาลกรุงเทพไม่เกี่ยวนะครับใครอีกบ้างที่ไม่เกี่ยว ไปดูจ่าพิชิตหน่อย จ่าพิชิตขจัดพันชนนะครับดราม่าแอดดิกก็กากบาทไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากข่าวนะครับ ก็มีข้อมูลที่ เรียกว่าอย่าปักปรำแล้วกันเพราะว่านี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานทูตซอยสิบหกไม่ได้ไปเพราะว่าเขาบอกไปนอนที่ซอยสวนพลูเป็นบ้านพักของทูตนะครับ ส่วนสถานีรถไฟฟ้านะจะด้วยสถานีไหนก็แล้วแต่ไม่ได้ไปนะครับห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียมไม่ได้ไปสวนเบญจสิริสวนเบญจอ่าสวน สวนเบญจกิติและสวน เบญจะ เดี๋ยวนะมันจะชื่อคล้ายๆกันเอาเป็นว่าไม่ได้ไปนะครับตลาดคลองเตย นะฮะโรงเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้ไปสมิติเวชบำรุงราษฎร์ไม่ได้ไปแต่ไปพญาไทนวมินทร์ยืนยันด้วยหนังสือจากโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับยืดอกออกมาบอกว่าตรวจเพื่อเป็น second opinion นะเป็นเรียกว่าอยากได้ความเห็นนะว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เราก็ต้องยอมรับความ ความก้าวหน้าและความเอาใจใส่ทางการแพทย์ เราได้รับคำชมจริงๆคุณผู้ชมว่า เป็นประเทศที่จัดการเรื่องนี้ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ เรื่องของการแพทย์เนี่ยให้บริการ ดันเป็นอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือจากเรื่องโควิดสถานการณ์โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเพราะว่าหมอและพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ทุ่มสรรพกำลังนะเพื่อที่จะรักษาให้ดีที่สุดและเราก็มีจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมอะไรมันก็นิ่งมาเป็น สี่สิบเท่าไหร่วันน่ะสี่สิบกว่าวันน่ะนะครับค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีนะฮะเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้พอผ่อนปลนกันมาถึงระยะห้า ก็ต้องยอมรับว่าผู้ตั้ง กฎว่าต้องมีการ์ดก็ เกิดความผิดพลาดนะครับวันนี้คุณหมอทวีสินก็ยกมือไหว้ขอโทษนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวแทนแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้ก็คุณหมอก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ย เอาจริงๆแล้วในอเมริกาก็ยังหนักอยู่นะครับบราซิลหนักมากถึงขนาด ผู้นำประเทศนะครับประธานาธิบดีติดนะครับ แล้วก็ มีตัวเลขกันมาเนี่ยวันเดียวเกือบล้านที่เพิ่มขึ้นมาทั่วโลก ก็ค่อนข้างยังคงรุนแรงอยู่นะครับบ้านเราก็เอาจริงๆก็ต้องใช้คำว่า เราทัศนคติดีอ่ะพอเราผ่านพ้นมันมาได้เราก็เริ่มกลับมาคลุกคลีกันเหมือนเดิม นะเน็กใช้คำว่า ผู้คนน่ะปรารถนาหาการเกื้อกลัว อันนี้เป็นคำพูดแบบให้เห็นภาพนะว่าชอบอยู่ด้วยกันน่ะเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปใน Facebook เนี่ยกอดคอกันแล้วใช่ไหมทุกคนก็เฮ้ใช่ไหมเพราะเราก็รู้ว่าเออสงสัยเชื้อในประเทศคงไม่มีแล้วไม่เหลือรอแล้วเพราะว่าเราปิดประเทศไม่ได้รับคนต่างประเทศเข้ามาซึ่งหลายๆประเทศตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเอกสิทธิ์หรือจะเรียกว่าอภิสิทธิ์อ่าแต่สองคำนี้มันก็เป็นคำที่มองได้ทั้งบวกและลบอะเนาะความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เขาต้องมีเอกสิทธิ์ให้กันแต่พอเป็นอภิสิทธิ์ขึ้นมาก็ เกิดความรู้สึกไม่พอใจกันไม่พอใจกันอ่ะไปดูข้อมูลอีกสักนิดหนึ่งนะครับการเดินทางเข้าออก ทางอากาศทางบกนะครับคือถ้าเอาจริงๆเนี่ยนักบินยังคงบินอยู่เพราะว่ามันมี เขาเรียกว่าฟลีตอ่ะ ก็คือมีการเดินทาง ของสินค้าอ่าคือการขนส่งนั่นแหละเรียกง่ายๆนะไม่ต้องใช้ศัพท์หรอก เป็นการขนส่งสินค้าโดยเครื่องบินพาณิชย์นี่แหละยังคงมีอยู่ฉะนั้นก็ต้องมีคนที่เดินทางเข้ามาเข้าออกแต่คนเหล่านี้ก็ได้รับการอำนวยความสะดวกนะครับจาก การยื่นเอกสารก็ไม่ต้องกักตัวนะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ส่งผลทำให้เกิดช่องโหว่ซึ่งสบคก็ใช้คำว่าจะต้องดำเนินการปรับปรุงต่อไป เพื่อให้กันได้จริงๆไม่งั้นนักบินที่เป็นทหารของอียิปต์ นะทบกองทัพยอมรับว่าไม่ได้มาติดต่องานด้านทหารแต่เข้ามาเพราะว่าเป็นนักบินนะครับเป็นกัปตันนะว่าง่ายๆแล้วก็เอาคนมาสามสิบกว่าคนแล้วก็มีการไปทำธุระอะไรกันตามข่าวผมไม่เล่าเยอะเพราะว่าเราไม่ใช่สำนักข่าวแต่ว่าวันนี้เราอยากคุยกับคุณนะครับผมก็ไม่ได้เชิญชวนว่าจะต้องแสดงความโกรธ ออกมาอย่างมากมายแต่ก็ผิดหวังเหมือนกันอะผิดหวังเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันกำลังจะดีแล้วเชียวนะครับแม่วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยกันถือว่าเป็นการชวนคุยจากแบไต๋นะครับแล้วก็เปิดแผนที่คลี่เปิดปูมไปด้วยกันฉะนั้นท่านทราบแล้วเขาไปไหนบ้าง ก็ระมัดระวังนะครับระมัดระวังสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ของัดคำนี้ออกมาใช้อีกครั้งขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยครับสวัสดีครับ
คุณกำลังฟัง beartai Podcast